สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนิดนะคะ คุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ยังคงเรียนรู้อยู่ในหน่วยหนูน้อยนักสัมผัส เรามาดูกันนะคะว่า หนูน้อยนักสัมผัสนะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง เราเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในสาระเรื่องของการได้ยินนะคะ ว่าการได้ยินหรือการได้ยินเสียงนั้น เกิดจากอะไรบ้างนะคะ เสียงอะไรนะ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าอวัยวะนะคะในการที่ทำให้เราได้ยินเสียงเขาเรียกว่าอะไรคะอ่าเด็กๆลองทายสิคะ โอ้โห เก่งมากค่ะ คุณครูนิดเฉลยนะคะ เขาเรียกว่าหูนะคะ หูเป็นอวัยวะในการที่ทำให้เราได้ยินเสียง เป็นอวัยวะสัมผัสทั้งห้า โดยหูนะคะจะอยู่ข้างศีรษะของเด็กๆทั้งสองข้างเลยนะคะ เด็กๆลองเอามือจับดูนะคะ หูมีหน้าที่นะคะทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆนะคะ และวันนี้ครูนิดก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ทายเสียงกัน ชื่อเพลงว่าเพลงอะไรเอ่ยนะคะ เสียงอะไรเอ่ย เด็กๆลองไปทายกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรเอ่ย ฟังสิ เสียงอะไร หลับตาลงก่อนแล้วฟังยังตั้งใจ บอกหน่อยได้ไหม ว่าเสียงอะไร ฟังดีๆนะ เสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้ว เสียงแม่ไก่ เสียงแม่ไก่ ที่ขันตอนเช้านั่นไง อ้าวหลับตาลงก่อน แล้วฟังกันใหม่ บอกหน่อยได้ไหม นี่เสียงอะไร ฟังดีๆนะ เสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้ว แมวเมียวตัวใหญ่ แมวเมียวตัวใหญ่ ร้องทักทายเธอไง อ้าวหลับตาลงก่อนแล้วฟังกันใหม่ บอกหน่อยได้ไหม นี่เสียงอะไร ฟังดีๆนะ เสียงอะไรเอ่ย ใช่แล้วคุณช้างตัวใหญ่คุณช้างตัวใหญ่ ร้องทักทายเธอไง เอ้าหลับตาลงก่อนแล้วฟังกันใหม่ บอกหน่อยได้ไหม นี่เสียงอะไร ฟังดีๆล่ะ เสียงอะไรอ่ะ ใช่แล้วสุนัขเขี้ยวใหญ่ สุนัขเขี้ยวใหญ่ ร้องทักทายเธอไง เก่งจริงๆที่ตอบกันได้ต้องปรบมือให้ตัวเองดังๆอ้าวปรบมือดังๆให้คนเก่งทุกคนเลยนะครับ
เป็นไงบ้างคะ อ่า ได้ฟังเพลงทายเสียงอะไรเอ่ยกันไปแล้ว เด็กตอบได้ไหมคะว่าเสียงอะไรบ้าง อ่า ท้ายคลิปนะคะ ครูนิดนะคะ ก็ฝาก เช่นเดิมนะคะ ฝากการบ้าน ให้เด็กๆนะคะ อย่าลืมไปทบทวนอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก นับหนึ่งถึงสิบ และอ่าน A ถึง Z รวมทั้งใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ การแพร่กระจายของเชื้อโควิดก็ยังน่ากลัวอยู่ เด็กๆอย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ ใส่แมสและอยู่ห่างจากเพื่อนๆนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ครูนิดไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้าเด็กๆ สวัสดีค่ะ